สวัสดีค่ะทุกคน เสียงพีคไหมเอ่ย ฮัลโหล พีค <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องZuvapitSnapอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงอยู่ที่บ้านนะคะทุกคนเนื่องจากช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ เอาเป็นว่าเราก็เลยจะมาทำคลิปที่หลายๆคนถามเตยกันเข้ามาก็คือเรื่องของ contact lens นะคะเตยใส่ของอะไรทำไมธรรมชาติจังพี่เตยใส่ยี่ห้ออะไรเอ่ยที่เตยใส่ทุกๆวันนี้ก็จะมีทั้งรายวันรายเดือนแล้วก็ราย สามถึงหก เดือน แล้วส่วนใครที่เป็นน้องใหม่ที่จะเริ่มมาใส่ contact lens ก็ดูไปก่อน ส่วนใครที่ฉันช่ำชองกับการใส่ contact lens skip ข้ามไปได้เลย นาทีที่เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะพูดแบบคร่าวๆไม่ได้ลงละเอียดลึกนะ เนื่องจากว่าเตยก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น แต่จะมาพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างอันนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวเลขทั้งหมด แล้วก็จะมีตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษนะคะ ตัวย่อคือ ดี ไอ เอ คือขนาดของเลนส์นะคะเตยอ่ะชอบตัวเลขน้อยๆ ความกว้างของ contact lens มันจะไม่เยอะ <laughs> ทำไมพูดติดๆขัดๆตุ้ยความกว้างของ contact lens มันจะไม่เยอะนะคะ แน่นอนก็คือเอฟเฟกต์มันจะไม่ยิ่งใหญ่มาก มันจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วน บี ซี อันนี้ก็คือย่อมาจาก base curve นะคะ ก็คือ size ของ contact lens นะ ก็แนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนก็จะดีนะคะ เรื่องความสะอาดในการดูแล contact lens แนะนำว่าต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนถอดและ ก่อนที่จะใส่ contact lens นะคะ อุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง น้ำยาล้าง contact lens อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะ ของประเทศไทยของที่ไหนก็ใช้ได้หมด แต่ควรใช้ให้หมดภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะ มันไม่ควรแบบเปิดแล้วก็ทิ้งเอาไว้นานๆ มันก็ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วทุกครั้งเวลาล้างมืออย่าลืมเน้นในช่วงของซอกเล็บนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่จะต้องเอา contact lens มาวางไว้ที่ปลายนิ้วมือนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะสะอาด มากๆ เน้นว่ามากๆ เพราะว่ามันคือดวงตาของเรา ก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดละกันนะคะ อ๋อ ลืมเล่าที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องค่าสายตาหรือว่า power ที่เป็น ห้าจุดห้าห้า แล้วเป็นตัว P นำหน้า อันนี้คือค่าสายตานะคะ สายตาสั้นจะเป็นลบ ถ้าเป็นสายตายาวจะเป็นบวก อย่าจำสลับกันนะคะ เพราะเคยสั่ง contact lens จากแบบต่างประเทศ แล้วสั่งผิด สั่งเป็นสายตายาวมา เสียได้ตังค์ มาก เพราะอันนั้นคือคู่ละเกือบ สองพัน นะทุกคน อันนั้นคือรายปีนะคะ ก็ทิ้ง โอเค หนึ่ง รายละเอียดบนกล่อง contact lens สอง คือเรื่องความสะอาด แล้วในเรื่องความสะอาดอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือตลับ contact lens นะคะ อยากจะให้เปลี่ยนทุกๆเดือน มันก็เพื่อสุขอนามัยที่ดีก็ควรที่จะเปลี่ยนทุกเดือนนะคะ เผื่อแบบเชื้อลงเชื้อราอะไรอย่างงี้นะคะ ทุกคน เริ่มรีวิว contact lens คู่แรกเป็น contact lens ที่หลายๆคนทักมาว่าเฮ้ยธรรมชาติมาก ก็คือที่เตยใส่อยู่นะคะ นี่เลย รุ่นโมเน็ตยี่ห้อ Neo Cosmo นะ นี่ แบรนด์ของประเทศไทยนะคะ แต่ให้ทางเกาหลีผลิตให้เนาะหนึ่งกล่องมี สอง ชิ้นเป็นแบบรายเดือนนะ บอกก่อนนะคะทุกคนว่าทุกอย่างไม่มีสปอนเซอร์นะคะ อยากจะมาทำรีวิวให้ทุกคนดูเองเนื่องจากว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยบางทีเราก็ตอบไม่ไหวนะคะ ก็จะให้ความเป็นธรรมชาติสูงมาก ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น contact lens ที่เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วคนก็ถามมาเยอะเหมือนกันก็คือยี่ห้อ olens ค่ะเตยเชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่สาวๆหลายคนกำลังสนใจอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลีนะ ตัวนี้เป็นรุ่น สามถึงหก เดือน ชื่อรุ่นเตยอ่ะไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ สะกดว่า P U R S P E R มันแบบ Pursper เผื่อจะแคปแล้วก็ไปซื้อตามนะคะ รุ่นนี้คือตาสวยมากสำหรับเตยเลยว่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนคือมันแบบไม่ได้โตเวอร์เวอร์แต่รู้ว่าใส่คอนแทคเลนส์ราคาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ยู เอส ต่อ สอง ขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาท ราคาสูงอยู่นะ แต่มันสำหรับ สามถึงหก เดือนนะคะ แต่สำหรับเตยคือใส่ สาม เดือนก็พอแล้ว ต่อไปก็จะเป็น olens เหมือนกัน ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ แต่จะธรรมชาติขึ้นไปอีก รุ่นนี้เลย Pursper เหมือนกัน P U R S P E R นะคะ ใส่ให้ดูนะคะ ซึ่งเตยคิดว่าตัวนี้คือธรรมชาติกว่า นัวละมุนมากๆ เดี๋ยวเตยไปใส่อีกข้างหนึ่งให้ดู ใส่เลยตะแดนใส่ทั้งสองข้างแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นคอนแทคเลนส์ที่ใส่แล้วดูธรรมชาติสุดๆ ตัวที่สามแล้วนะคะ อันนี้คือ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ตัวที่สามแล้วสิ อ่ะ ตัวที่สี่แล้วนะคะ ก็ยังเป็นของ olens เหมือนเดิม แต่อันนี้จะเป็นรุ่นรายเดือนนะคะ Spanish Brown ราคา ยี่สิบสี่ ยู เอส นะคะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นเงินไทยตอนนี้ สามสิบสามจุดศูนย์ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาททะแดน เปลี่ยนให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะคะ ก็คือข้างนี้นะคะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นสีสีตัวที่แล้วนะคะ จะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่ามันจะออกแดงน้ำตาลแดงๆนะคะ ส่วนตัวเนี้ยน้ำตาลแบบเหลืองๆ แต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์แบบฝอๆเนี่ย มันก็จะสวยมาก ซึ่งเตยรู้สึกว่าอันเนี้ยก็ยังธรรมชาติกว่านะคะ มาเดี๋ยวเตยจะเปลี่ยนให้ดูทั้งสองข้างนะคะ เอฟเฟกต์เขาก็จะประมาณนี้นะคะ มีความฝอๆ นัวๆ นิดนึง ตัวรุ่น Spanish ที่เป็นเรียวเนี่ย เรียว เรียวแบบไม้เรียว ไม่ใช่ เขามีหลายสีด้วยกัน เรียว Olive ออกเขียวหน่อยๆนะ แต่เตยยังไม่ได้แกะเลย อาจจะแบบรีวิวทาง Story ไอ จี อะไรอย่างงี้ ก็รอติดตามดูนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Real Peach นะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นแบบน้ำตาลชมพูชมพู คือมันมีความใกล้เคียงกันมากๆ แต่อยู่ที่ว่าสีตาของแต่ละคนด้วยนะคะ เรื่อง contact lens เนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนใส่ออกมา เอฟเฟกต์จะได้แบบที่เตยใส่ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความกลมโตของตาดำด้วย สีลูกตาของเราด้วยนะคะ ก็ต้องลองเองอะเนาะ อันนี้ก็คือแบบพยายามจะทำรีวิวให้ละเอียดที่สุดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นเดาว่า รุ่นนี้ Vivi Ring Choco นะคะ ต้องบอกก่อนพื้นฐานแต่เป็นคนที่ ตาคือเปลือกตารูปตาแบบตรงกลางจะโตนะคะ ถ้าเกิดใส่คอนแทคเลนส์ที่ใหญ่มาก มันจะยิ่งดูตาแบบ ใหญ่ขึ้นไปอีกนะ ซึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใส่คอนแทคเลนส์ที่ใหญ่เกินไปนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเตยจะไปลองตัวนี้ให้ดูนะ สำหรับคู่นี้ก็คือ Vivi Ring นะคะทุกคน เป็นไง ตามันก็จะดูกลมโต มีความแบบตัดขอบดำอ่ะทุกคน สาวหวานสาวที่อยากจะดูแบบตาโตแบ๊วๆเนี่ย ก็คือจะเหมาะกับตัวนี้เลยนะคะ แต่สำหรับเตยเนี่ย พอลองแล้วยังรู้สึกว่ามันเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ากับตัวเรานะ วันนี้นะ ตอนนี้หรือนะ การแต่งกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้ใส่สักทีนะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น contact lens ที่หาซื้อง่ายขึ้นมาและมีขายที่ไทยนะคะ ก็จะคือของ Fresh Look นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น contact lens ลายวัน ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งหมดมี ประมาณ ห้า คู่นะคะ ห้า คู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวเตยจะมาใส่ให้ดูนะคะทุกคน สำหรับอันนี้เนี่ย เตยใส่ตอนเตยเล่นซีรีส์เรื่อง You Print นะคะ ตอนฮอกนะคะ ตอนนั้นรับบทเป็นออโรรา ชื่อคุณฮอกที่แปลกจังเลยนะคะ นี่ไม่เคยได้ยินคนชื่ออะไรแบบนี้เลย เดี๋ยวเตยจะไปใส่ให้ดูนะ นี่ก็คือ Fresh Look นะคะ สี Pure Hazel เอฟเฟกต์เขาก็จะมีความรุนแรงฝอมากๆ เวลาไปงานที่แต่งหน้าเยอะแบบแต่งหน้าเยอะนิดนึง หรือว่าต้องการตาให้มันดูแบบ เตยก็จะใส่เป็นตัวนี้นะคะ ก็ยังเหลือบางอันบ้างที่เตยยังไม่เคยแกะนะคะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าได้แกะแล้วอาจจะแบบลงรีวิวใน ไอ จี Story ยังไงก็ลองติดตามดูละกันนะคะ สำหรับตัว olens นะคะ สามารถซื้อได้ทางเว็บไซต์ olens Global นะคะทุกคน แต่อาจจะเสียค่าค่าชิปปิ้งนิดหน่อยนะ ก็ซื้อหลายอันเฉลี่ยเฉลี่ยกับเพื่อนก็น่าจะโอเคนะคะ และนี่ก็เป็นเกือบทั้งหมดของ Contact Lens ในกลุ่มของเตยนะคะ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะ ที่สำคัญก่อนที่จะใส่ Contact Lens ก็อย่าลืมดูแลความสะอาดให้ดีๆนะคะ เพราะว่า ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ ถ้าดวงตาเป็นอะไรหัวใจก็คงจะย่ำแย่ แฮ่ <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย